ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยที่เคารพกับผมนายนาทีพรหมจีนายอำเภอด่านซ้าย ในนามคณะกรรมการจัดงานพร้อมด้วย คณะผู้บริหารของเทศบาลตำบลศรีรักนำโดยนายประการภายนอก ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการจัดงานในครั้งนี้ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านนาเวียงใหญ่ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน วัดโพสีวัดโพสีบ้านนาเวียงใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ การจัดงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนวัดโพสี บ้านนาเวียงใหญ่จัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปสู่ อนุชนรุ่นหลังและเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมงาน ตลอดจนได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ซึ่งคำว่าบุญหลวงนั้นเป็นการทำบุญที่รวมบุญประเพณีประจำปีต่างๆในที่สิบสองของภาคอีสานโดยรวมเอาบุญพระเวทหรือบุญพระเวสสันดรซึ่งนิยมทำในเดือนสี่และบุญบั้งไฟ นิยมทำบุญในเดือนหกรวมเข้าด้วยกัน เป็นการจัดงานบุญเดียวกัน ก่อนที่จะเข้าพรรษาก็คือวัดโพสีเป็นการ จัดงาน ครั้งล่าสุดก็คือเป็นวัดที่สี่ก่อนที่จะเข้าพรรษานะครับ การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลตำบลศรีสองรักคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านนาเวียงใหญ่ตลอดจนพี่น้องประชาชน รวมถึงสถานศึกษาที่สนับสนุนชุดการแสดงอันได้แก่โรงเรียนด่านซ้ายโรงเรียนบ้านนาทุ่มตลอดจนหน่วยงานราชการต่างๆที่ให้เกียรติมาเป็นกรรมการตัดสินการประกวดกลุ่มผีตาโขน และร่วมเป็นเกียรติภายในงาน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้กล่าวพบปะกับพี่น้องประชาชน และผู้มาเยี่ยมชมงาน และกล่าวเปิดงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนวัดโพสี บ้านนาเวียงใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับ
เทศบาลด่านซ้าย ท่านนายกประการนายกเทศมนตรีเทศบาลศรีสองรักท่านผู้กำกับ แล้วก็ท่านคณะกรรมการจัดงานนะครับที่มีส่วนร่วม เกี่ยวกับการจัดงานบุญหลวงการละเล่นผีตาโขน โดยเฉพาะนะครับทั้งสี่ครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกที่วัดโพชัยแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับที่วัดโพสีบ้านนาเวียงใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นวันไหล นะครับเป็นวันสุดท้ายของ การ จัดงานบุญหลวงและเล่นผีตาโขนของปีหกห้าก่อนที่จะเข้าสู่ การเทศกาลเข้าพรรษา ขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอแสดงความชื่นชมแล้วก็ Amazing จริงๆกับ ผีตาโขนทุกๆตัวนะครับที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ตั้งแต่เริ่มวันเปิดไม่ได้มาพบไม่ได้มาดูนะครับ ก็ได้มาดูในวันปิดในวันไหลก็ไม่เป็นไร สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอฝากเอาไว้โดยเฉพาะนะครับกับ น้องๆ ผีตาโขนทุกคนก็แล้วกันนะครับว่า นี่คือสิ่งที่ดีงามที่สุดสิ่งที่จะต้องอยู่คู่บ้านคู่เมืองของด่านซ้ายไปตลอดไป ขอให้การประเพณีการเล่นประเพณีบุญหลวงและการเล่นผีตาโขนเนี่ย เป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่ง ในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนด่านซ้าย สร้างชื่อเสียงให้กับให้กับคนด่านซ้ายในการที่จะ นำพาคนทั่วประเทศเนี่ยเข้ามาดูวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของเรา แต่ว่าปีนี้เราถือว่าเราประสบความสำเร็จอย่างมาก โจทย์ใหญ่ของเราก็คือว่าแล้วในปีหกหกเราจะทำอย่างไรเราถึงจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ วันนี้ผมถือว่าทุกคนนะครับโดยเฉพาะผีตาโขนทุกตัวเนี่ยในปีนี้ได้ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่แล้ว เสร็จงานไปแล้วหาโอกาสผีตาโขนทุกกลุ่มนะครับทุกคนทุกตัวที่มาอยู่ในงานวันไหลแห่งนี้เนี่ย กรุณาเลยนะครับว่ากลับไปพบปะพูดคุยกัน ดูซิว่าในปีหกหกนั้นเนี่ยเราจะมีกิมมิคอะไร เราจะมีลูกเล่นอะไรให้มันแตกต่างไปจากเดิม เพราะสิ่งดีงามต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะวัฒนธรรมประเพณีมันไม่ใช่มันเปลี่ยนไม่ได้เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแต่เราต้องเข้าใจคำว่าใช้คำว่าร่วมสมัย เอาคำว่าร่วมสมัยเนี่ยมา บวกกับเรื่องของการละเล่นผีตาโขนเนี่ยนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนด่านซ้ายให้มากที่สุดและวันนั้น เราจะได้รับความสำเร็จอย่างยั่งยืนตลอดไปนะครับก็ขอชื่นชมจริงๆนะครับแล้วก็ จะว่าไปแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรามาเห็นงานวันไหลของผีตาโขนด้วยด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะบรรยากาศช่วงต้นเลยเนี่ยตอนที่ทุกกลุ่มแห่เข้ามาอะไรเข้ามากันเนี่ยมัน มันเป็นภาพอะไรที่สวยงามมากหน้าเวทีแห่งนี้เต็มไปด้วยผีตาโขนทั้งนั้นเลยเนี่ยพยายามเก็บตรงนี้เอาไว้ให้นานที่สุดนะครับคือคือมารวมตัวกันแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรีบสลายไปไหนเพราะว่านี่คือไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดอย่างแท้จริง ฝากคณะกรรมการผู้จัดงานฝากผีตาโขนทุกตัวนะครับว่าปีหน้าท่านจะนำเสนออะไร ต้องทำให้มันมีความแตกต่างให้ได้ต้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นให้ได้และวันนั้นความสำเร็จจะมาสู่อำเภอด่านซ้ายจะมาสู่จังหวัดเลยได้อย่างแน่นอนบัดนี้คิดว่าได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับก็ผมขอ ขอบคุณนะครับที่พวกเราทุกคนนั้นจะได้สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นอย่างน้อยๆนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งที่เปิดงานขึ้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้วันที่เก้าเนี่ย ผีตาโขนรู้จักกันไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นรักษาเอาไว้ให้ได้นะครับพร้อมทั้งต่อยอดเอาไว้ให้ดีที่สุด ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมเปิดงานการละเล่นนะครับผีตาโขนงานบุญหลวงโดยเฉพาะวันนี้วันสุดท้ายที่วัดโพสีแห่งนี้ถือว่าเป็นวันไหลด้วยเก็บภาพความทรงจำต่างๆเหล่านี้เอาไว้แล้วก็ทำมันให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับความสำเร็จรอทุกคนอยู่ข้างหน้าขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอเปิดกิจกรรมงานวันไหล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับงานบุญหลวงและเล่นผีตาโขนณโอกาสนี้ต่อไปขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือให้กับกลุ่มพวงลังด้วยค่ะ
มาเลยค่ะ
กลุ่มพวงลังพร้อมไหมคะ ขอเชิญตัวแทนหนึ่งท่านนะคะ รับรางวัลจากท่านผู้ว่านะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กลุ่มพวงลังนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ ตัวแทนนะคะออกมา
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มพวงลังด้วยนะคะ ค่ะ และรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปขอ ได้แก่ กลุ่ม นาเวียงเนวดายค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเชิญได้นะคะ
มาแล้วนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ผีตาโขนที่จะมารับรางวัลนะคะ ได้แก่กลุ่มสยามศิลป์ค่ะ
เดี๋ยวเชิญตัวแทนมาเลยนะคะ เอาหน้ากากมาด้วยนะคะ
เอาหน้าผีตาโขนขึ้นมาด้วยนะคะ อ๋อเขียนมาว่าสยามศิลป์นะคะขออภัยนะคะขอประทานอภัยกลุ่มศิลป์สยามนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มศิลป์สยามด้วยค่ะ
มาหรือยังคะ ขอหน้ากากมาด้วยนะคะเพื่อจะได้โชว์นะคะในฝีมือนะคะลวดลายในการที่เราทุ่มนะคะทุ่มเทในการวาดหน้ากากนะคะแล้วก็ชุดมาร่วมเดือนเลยทีเดียวนะคะ
ม้วนสีด้วยค่ะ ม้วนสีนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มม้วนสีนะคะสำหรับรางวัลชมเชยทั้งหมดสี่รางวัลนะคะ ต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ของกลุ่มผีตาโขนประเภททั่วไปนะคะได้แก่ ได้แก่ได้แก่ อ้าวนะผีตาโขน ขอเสียงผีตาโขนดังๆหน่อยค่ะ อ่า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ กลุ่มอีสานศิลป์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มอีสานศิลป์ด้วยนะคะ อาจารย์ขจรเดชเสงี่ยมเฉยจากโรงเรียนด่านซ้ายนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มศิลป์อีสานด้วยค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กลุ่มประเภททั่วไปได้แก่ ได้แก่ กลุ่มชื่นบานค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มชื่นบานด้วยนะคะ
อันนี้มารออยู่แล้วนะคะ <laughs> รอลุ้นรางวัลกันอยู่หน้าเวทีเลยนะคะ
และรางวัลที่ทุกๆท่านรอคอย หนึ่งปีที่ทุ่มเท ในศิลปะพื้นบ้านท้องถิ่นที่เรารักษาสืบสานกันมาอย่างเนิ่นนาน ก็คือรางวัลชนะเลิศหน้าผีตาโขนกลุ่มประเภททั่วไปนะคะ รางวัลชนะประเภททั่วไปได้แก่ กลุ่มไหนคะกลุ่มไหนคะ เอาขอเสียงดังๆหน่อย รางวัลชนะเลิศได้แก่ กลุ่ม ไม้งามสามแสนค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มไม้งามสามแสนค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มไม้งามสามแสนนะคะ ทุ่มเท ทำหน้าได้อย่างสวยงามทราบมาว่าได้รับรางวัลชนะเลิศ ถ้วยประธานพระองค์เจ้า อาทิตยาธรกิติคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มไม้งามสามแสนด้วยค่ะ
มาในลวดลายและชุดนะคะสีม่วงนะคะ ลวดลายสวยงามเลยทีเดียวนะคะอันนี้ขอมาทั้งกลุ่มเลยนะคะเดี๋ยวให้เวลานะคะ กลุ่มไม้งามสามแสนได้ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ
ค่อยๆนะลูกนั่งนั่งลงก็ได้นะบาง หนูนั่งลงนั่งลงก็ได้ลงลง นั่งลงนิดนึงนะคะค่ะลงนิดนึงนะคะ ค่ะ น้องๆน้องๆนั่งลงนิดนึงนะคะบางท่านในอำเภอ
อ่าเดี๋ยวร่วมถ่าย
ดังๆค่ะ เป็นศิลปะที่สวยงามความพร้อมเพรียงนะคะ ค่ะถ่ายภาพเสร็จแล้วในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญน้องๆนะคะได้ลงไปเวทีลงบนเวทีนะคะและเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านชัยธวัฒน์เนียมสิรินะคะได้ลงไปนั่งพักผ่อนที่ประจำพิธีนะคะที่พักของท่านนะคะ ใน
ร่วมงานบุญเดียวกันใบสีสู่ขวานงานบุญบังไฟแม่ควงบุญเดียวกันมันรักผูกพันเป็นสายเลือดเดียว ราคาสีสองกันเหมือนแทนคนมันรักกันกลมเกลียวไม่แตกแยกกันไปจะรักกันไว้หัวใจแน่นเหนียวน้องพี่เราเดินใจเดียวกระชับไมตรีเดียวรักษา
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน หนึ่งขอไข่ดอเด็กสามเจ็ดแปดหกกรุงเทพมหานครนะคะขออนุญาตท่านเข้าไปที่รถและเคลื่อนย้ายรถของท่านด้วยนะคะ ท่านไหนที่เป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนหนึ่งขอไข่ดอเด็กสามเจ็ดแปดหกกรุงเทพมหานครนะคะขออนุญาตท่านเข้าไปที่รถและเคลื่อนย้ายรถของท่านด้วยนะคะ เรายังมีรางวัลเหลืออีกเยอะแยะเลยนะคะ ผีตาโขนอย่าเพิ่งกลับกันนะคะ มีรางวัลอีกหลายรางวัลเลยนะคะ เยี่ยมนะคะ ซึ่งมีอยู่สองรางวัลด้วยกันนะคะ ขอเรียนเชิญนายธีรพงศ์ขอเรียนเชิญนะคะ ตัวแทนกลุ่มอู่ด่านซ้ายสองหนึ่งนะคะ ขึ้น รับรางวัลชุดยอดเยี่ยมนะคะ
ครับครับ
โอเค TikTok